เกิดมาน้องเคยเอาเมียบ่โอ้น้องกะบ่ได้เกิดมาบ่ได้เอาเมียกเถื่อเออบ่ๆบ่เคยเอาเมียจักเถื่อเนาะเออบ่เคยบ่เคยบ่เคยอมแก้มผู้หญิงจักบานนี่บ่เคยจบแก้มจักเื่อนี่เอออายบ่ได้เคยจุ้มแก้มจักเื่อเออบ่ได้จบเนาะบ่มีคนเนาะอืมันบ่มีล้วแล้วกเกิดมานี่เคยเคยแบบว่ามักๆผู้สาวบ มีผู้มักบ่ก็บ่มีอโบ่มีนะเกิดมาหนอกก็ยึดแต่ปลาผู้เดียวเลยแล้วก็บ่เห็นไหมมาแล้วแม่เกิดมาแล้วก็อยู่คนเดียวเลยออืหากินก็หากินคนเดียวหากินผู้เดียวเลยนอนก็นอนคนเดียวอ่าถือว่าอันนี้บ่ญยันงูเขานะบ่ญยันงูเขาบ่นอนนะบ่มีอ้ายบ่มีงูบ่มีกีเข็ดแหละบ่มีโอ้งูภาษาภาษาพวกน้องว่าจังได๋ อู้ล่ะตุ้มโอ้ตุ้มโอ้อืมน่ะตุ้มโอ้โอ้ตุ้มโอ้ขี้เข็บเด้ล่ะขี้เข็บลขี้เข็บคือกันเนาะขี้เข็บคือกันอือ่าโอ้มกหันเนาะอืใส่ขี้เทาหันแม่นบ่อืใส่กเฮายี้ยโอ้ใส่ขี้เทาหันอื แต่ไปนี่ท่าผสมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บาบูนําจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตของสายโซดคนหนึ่งเนะาะเกิดมาอยู่ในป่าพี่น้องบุเคยพบกับความหักบุกคยพบกับความรู้สึกระวังผู้หญิงกับผู้ชายเลยเนะาะถ้าจะเป็นอย่างไรนานก็อย่าลืมฝากติดตามไปนํากันแล้วข้อฝากซ่องทางติดต่อของบาบูนัคือใต้คลิปวิดีโอก็คือ คำอธิบายเนะบาะบ่าวบุญนำจะแปะลิงก์เฟซบุ๊กลิงก์ไลน์แล้วก็บร์โทรติดต่อของบ่าวบุนำเนาะอย่าลืมถ้าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอนี้ว่ามีความสำคัญก็อย่าลืมติดต่อ,าตอหบาบ่าวนำแล้วก็ช่วยเลือบ่าวบุญนำได้เนาะบ่าจะเป็นการบปโฆษณา,าครบ33ิวินาทีแล้วก็กดค้ามได้บ่าจะเป็นการส่งซุปเปรอร์แดงก็ได้หรือว่าจะเป็นการตริดต่อหาบ่าวบุญนำช่วยเลือเป็นเงินเป็นคำเพื่อจะมีน้ำใจ สุกยูซิเลือพี่น้องพอตรงเรื่องอ,อยู่กลางปากเขาก็ติดต่อคําบ่าวบุญนำได้เนาะไปเป็น,นยังไงเขาก็ไปเปิังว่า,า,าสายคนนี้เคยพบหักแหยอยู่ไสเคยมีคนหักจกคนตัวเป็น,นยังไรเนะาะดังที่บ่าวบุญนำได้ซืบทามก็บ่เคยมีเลยพี่น้องเนาะอันนี้คือบริเวณเหอนคลองบ่าวคูนซึ่งเป็นสายโซดที่อยู่คนเดียวมาแต่เกิดเนาะ พอเพ่นกอเซียไปแล้วนี่เลือดแต่แม่คนเดียวเนาะตอนนี้แม่ก็ได้มาเอาพัวใหม่ก็คือพอของนางติกก๊กเราทำผสมเนาะนี่ชีวิตคองสายคนนี้ก็จะดิ้นรนหห้ยูหากินแต่ละเมื่อแต่ละวันซึ่งวันนีเ้เราจะไปท่าม่ะเราจะไปหยังเรากินข้าลวละบอเราได้นึ่งข้าลวละบอเราได้มีข้าวกินละบอ ดูว่าเราเนาอยามากินเนาะอันนี้ก็เป็นภูบานหรือว่าเฮือนของเราเป็นร่างเดียวเนาะอยู่คนเดียวติดกับพื้นถ้าเป็นคนเห่าในเบิ่งก่อโอ้น้าเป็นห่วงนาเวทานายานง,งูยานเงี้ยวยานขี้เข็บยานสัตว์หายยังต่างๆมาทําลายแน่อนอนพี่น้องเนาะแต่ชีวิตใสคนนี้กอ็อยู่ไปซื้อมือซื้อวันพี่น้อยไฟโซลาเซลนี้ก็เป็นการที ขโมยจากเบื้องนั้นมาเนาะด,ด้วยที่บริบอกบาบุนำเลยแต่เขาก็เอามาใส่ก็บบเป็นอย่างเนาะเสวะอมข้างเหนอนของเขาเขาก็จะได้ปลูกพืชอ,อันนี้ก็เป็นส่วนพกหอมเนาะอะนก็จะเป็นส่วนยาสูบพี่ก็จะเป็นส่วนมะแตงส่วนสาลีข้าเจ้าก็สร้างหลอมเนาะ,ะเป็นบริเวณยูนิฟาบ่บมีอยู่ผู้เดียวเนาะมอยู่เพียวห่างจาก แต่ละคนก็อยู่ประมาณสองรอยกว่าเมตรคนละพี่น้องเไยเนาะไปเขาเข้าไปสัมผัสวาวิธีซีทองเขาเจ,จา้าเป็นยังไงนอนอย่างน,นี้เลยนอนนี้บริการมุ้งเลยบริการมุ้งแล้วโอ้ดังไฟใสีย,ยงเดียอวอบอกเออดังไฟอันเดียวนีโอ้กินกาแฟแล้วบอกกินแล้วเนาะกาแฟก็เป็นกาแฟที่บ่าว์บูนำ้ำเอามาให้เมื่อวานนี้เนาะ โอ้อ <c oughs> <way>. ้าวอะไรนั่นเน่ยเลยหมาคอนเลเออหมาค้อนโอ้โหหมาค้อนเนาะเต็มเลยหมาค้อนพี่น้องเลยโอ้นอนเนี่ยนี่บุยันงูเขาน่ะบุยันงูเข้าบนนอนน่ะบ่มีไอ้บ่มีงูบ่มีขี้เข็ดแหละบ่มีโอ้งูพัสซ่าพัซ่าพวกน้องว่าจังไงงูหละตุ่มโอตุ่มโออืมละตุ่มโอโอ้ตุ่มโอขี้เข็ดเลยน่ะขี้เข็ด หลักขี้เข็ดคือกันเนาะขี้เข็ดคือกันตุ่มโอ้ี้เข็อืมมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเด้อติมื้อนี้บ่ได้กินข้าวบ่ได้มาข้าวอได้มีข้าวกินบ่เป็นบ่มีหม้ออืมแลกินกินหยังแทนคั่นบ่บ่มีข้าวน่ะฮะกินข้าวก็ไปกินนนองอันคนไทยเด้ออกินน้่อคนไทยเนาะแล้วอันนี้นี่เอาไว้เฮ็ดเอาไว้กิน อันนี้น่าจะกินมะค้อมุกลอยนึงอ๋อมุกบุกเราก็กินขี้ได้หนึ่งขี้ได้อบุกเราขี้ให้บุกหดึ่งเอาสอมหน่อยไอศกรีมหน่อยนึง่ทาางทำผสมบังเนอกบังเฮียเสดาโอ้ฮะก่อได้เห็นก่อนนี่เอออาโอ้มุกไฟฮันเนอกใส่ขี้เท่าฮันเป็นบ่อืกใส่กระเฮาอย่างเงี้ยโอ้ใส่ขี้เท่าฮันอืม พวกพวกไว้มันบอกว่ามันเปื่อเองบอกเปื่อเองโอ้นี่ครับผู้ชมน้เห็ดลองเบิ้งเด้อเออเห็ดได้เบิงบ้งเด้อหายเห็ดจักเถอะเห็ดแตนเขาต้มน้ำม,มาลวกเนาะต้มมาลวกกับเปื่อให้ดีนี่นั่งลมกันจากน่อยกลับไปตะกินแลน้วเนาะอโอ้วิธีชีวิตพี่น้องเลยเอาขี้ไฟเท่าอนอนทมเนาะอ้อนทม ทนเราบานอรก,กัเพลือยโอเคพอมาทำเศรษฐก,กิจครั้งแรกนี่เนาะพอตะเลื้อเนี่ก็ดีกินแต่อ้อมอ้มอมใส่น้ำน่องเชื่อติดน้ำอืมอันนี้อาจจะข้ามนองนะเกิดมาลองเคยเอาเมียปะ เออน้องก็บ่ได้เกิดมาบ่ได้เอาเมียจักเทื่อเออบ่บ่บ่เคยเอาเมียจักเทื่อเนาะเออบ่เคยบ่เคยบ่เคยหอมแก้มผู้หญิงจักบ้านบ่เคยจบแก้มจักเทื่อน่ะเอออายบ่ได้เคยจุ้มแก้มจักเทื่อเออบ่ได้จบเนาะบ่มีคนเนาะอืมันบ่มีราแล้วก็เกิดมานี่เคยเคยแบบว่ามักมผู้สาวบ่มีผู้มักบ ก็บ่มีบ่มีน่ะเกิดมานองก็อยู่แต่ป่าผู้เดียวเลยเออแล้วก็บ่เห็นมาแล้วแม่เกิดมาแล้วก็อยู่คนเดียวเลยอืหากินก็หากินเดียวหากินเดียวเลยเออนอนก็นอนคนเดียวอ่าถือว่าเดี๋ยวนี้คั่นสมมุติมีผู้หญิงผู้งามๆมาเอาเฮาเป็นเมียนี่เอาบ่เอาเนี่ยถ้าสมมุติมีผู้หญิงงามๆบ่แม่นพี่น้องกันน่ะบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องกันน่ะแล้วคั่นแม่นผู้ลาวบ่หรือว่าผู้งามๆแล้วมามัก จะเอาคุ้นี่คุณเอาบ่เอาโอ้เนาะูจักอยากอยากกอดอยากมีลูกเนาะแต่แต่มันบ่มีคนเนาะมันบ่มีคนอืมเม้นบ่มีเป็นเซ้าเดนี่บ่อยากตอนหน้าเราเกิดเป็นบาดเป็นเมื่อเราเอาไปอยู่นอกอาจีซอกให้เด้ออืมอืมไอซอกเมียฮะอ่าแล้วก็ฮักมีนี่แห่บ๊วยเหินเฮือนเนาะอืมบ๊วยเฮือนเถื่อบ่มีเฮือนเถื่อแับนหละ คันันมีเฮือนี่ประยุทธ์มาเลยเนาะไปยุดน้ำไอ้หูมุดมีหูสาวมีไลยคนเนาะอยู่พี่อยู่ป้ามันบ่มีไลยเนาะมีแต่น้ำพี่น้ำน้องเนาะพี่น้ำน้องเบิร์ดมีพี่มีน้องเอากันโบเรนบ่เอาอูไอเอาโบไรแหละโบไรพี่น้องกันเนาะอันเอาพี่น้องในกายันงูมันเป็นงูตุ๊บโอตุ๊บโอขี้แคดเออแตงแต่งจาโระาจัก พุ่นหึ้งกราบชุดมาจากพ่ออ่ะบุญเออแปลว่ายังนะแปลว่าฟาผาบ่แม่นฟาแต่งจารอแต่งจารออืมแปลว่ายังแต่งจารอจารอุกพ่อนายจักคนหึงกาชุดาอลอาอตมอบุอได้กินข้าวกินน้ออันกบโอ้ตําบหุนโต กบอูโอพี่พี่น้องน่นโย,ยมจักสิคุณอยู่โอ้ได้กบูปื้อ,อไปสบายอ,อันน่ะเต่อบอกหุ่นโตต่อพีต่อ้องจากตุ้งโอ้หุจอกต่อบอกงูตอตงูตอดต่อบอกงูตอด โอ้พี่น้องเนี่ยเอาไปไหนเนาะถัวเกิดมาเนี่ยอยู่ป่าบ่มีผู้หญิงบ่เคยได้ฮักเนาะบ่เคยได้นอนกับผู้หญิงชาวัดเนาะอ๋อครับผมเม่เกิดมาแล้วบ่มีผู้หญิงกับบ่มีผู้ชาวแด่อู้นอนไปคุณยิวหักกินกับคุณยิวไปโลกป่าโลกป่าไปหากกินไก่กับนอนคุณยิวนอนกับกินคุณยิวในเนี่ยก็กินคนเดียวเลยเนาะ พอแต่เอาของกินมาสป,ปักเอ้ให้มันหาทองบอ่บยากเนาะบยากอ่าโอ้ยทำมโนสมัยเป็นห่วงชีวิตของขอจาเนาะอดทนตอนนี้ที่ว่าบอ่บอคูนกะอยากไปยุ่นอกแล้วแต่บบมีเฮื่อนเธอเนาะถ้ามีเฮื่อนเนี่ยออกไปเนาะถ้ามีเฮื่อนออกไป,อออกไปแต่ตอนนี้กะบอ่บอบนกำลังเล่งเด้อโออันอยู่อยู่บ่อนอินุ่นยุ่เนี่ยมันมันทางยากนะเนาะมันทางยาก แล้วบอนอันเคลดอันนำกล้องเคล็ดบอนอันเคลดอันแปะเฮื่อนไอเดยตอนอยู่ตะกี้น่ะตะกี้ฮันเนี่ยโอ้ไอมันเซียนดีเพียงนี่นึงมันมันเอาไปเบิ้งบอกเหอไปเนาะไปเบิ้งไปเบิ้งเขาไปเบิ้งกันไปตะยูนะยูพอเส้นทางมอเดย์เขาเฮ็ดขั้วข้ามแล้วเดูนี่น่ะข้ามขั้วแล้วเฮ็ดขั้วข้ามแบบยูนพุ่นห้องเลนแหละพุ่นห้องแล้วสบายโบยานนำฝนโบยานอี่ยังแหละโบานทางก็สบายมอเนี่ดีแล้วอาจจะพาไปเบิ้งสักหน่ะ บอลบอลนุ่นยู่มันคือว่าธรผมสมเป็นบอลพักจุดหนึ่งกับบางมันนั่นน่ะมันทางยากบอนเมื่อหันเปะไอเปะเงื่อนหันแล้วแต่อันนั้นนี่มั้งเนาะมั้าไปพุ่งขึ้นมาอืมมัพุ่งขึ้นมาอืมนะคว่บบอพุ่นไปแต่ยู่น่ะเนาะอืมไปแต่ยูท่านเนี่ยมันเส้นทางยากนะมันทางยากอ่าเดี๋ยวนี้ฝนตกแล้วมันคาดมันทางอืมอืม ดีละเดะนเนี่ยนอ้องโล่งมานขี้ดินก็บอกหาดไปกับสบายอยู่่นนั่นเนอะเออไปกับสบายมึงเห่อนี่ไปดิหนมา สันเมื่อนี้เนาะคันเมื่อนี้เราเนาะเมื่อนัไปเด้อเราไปนอนเฮือนับไปเนาะเราไปเบิ้งเนาะไปเบื้องเราเอาบักคุนุ่นไปนําได้เนาะนุ่นคุณเขาไปเบิ้งโอ้กันไปตะยูปีหน้าจะเอาเอานายมาพุกเฮือนหันเด้อเราไปยูมาเลยเขาไปเบิ้งบอลท่นมันมีบอลเห็นน้องป้าแดงเรียงปลาดุกเียปลาดุกกินอู้โอ้ไอเจะไปเห็นเนี่ยโอ้ทุกยอดแหลงงามครับเน้น อโอน้องจื่อบ่อชื่อโอ้โอทางก็ไปมอนี่ก็เฮ็ดข้าวนาก็ได้โอ้เฮ็ดอันยอมปะดุกก็ได้อู้ซั่นขนาดแหละมักต้นันนี่อันนี้น่ะแม่นอยู่มันมันห้วยห่มันนําแต่มันบ่มีปานี่น่ะอ่เนาะป้านบ่ลายเนาะเออปามันบ่ลายแล้วันอยู่พุ่นนี่เฮาไปเฮ็ดอยู่พุ่นนี่เฮาเลี้ยงเลี้ยงไหลายเลปลาเก็ดแด่ปลานังแด่ปลาดุกด ปลานั่ง <ừ m. S 2> ป่าดุกปลากิดเด่ ừ m, ừ m. ลมลมกันสัมสานมักคอทุกเนาะ, <ừ m. S 1> อ,ะอันนี้คือชีวิตของบอกคูนพี่น้องเลยชีวิตของบอกคูนไปคันไปพูดเนี่ยอยากอยากอยู่นยคนเดียวเลยอยากอยากยู่อันหลายคนบัดเดียวล้วเฮ็ดเพื่อนนะเพื่อนอยู่คนเดียวบอกพุ่น้องในก็เฮ็ดบอนึงบอ่อนึงอยู่คนเดียวเนาะคันได้เมียมากอ่ะอยู่คนเดียวเนาะเอาประมาณ อ่าโอเคไปไอจิพูให้เป็นเพื่อนคนละลังคนละลังเลยแล้วก็ของอ้นู่นกับลังนึงกับลังนึงกับเมียได้กับลูกบ้านฮันไอเซธานฮันกับอันเจนฮูปีนเดนะเออเจนฮูปีนเอแล้วก็น้องอันคนไทยหันอืมแล้วก็เฮดอันบอนึงอืมแล้วก็แม่มิดแล้วก็ แม่เฮาเออมิดแล้วก็อีวัดแล้วก็เฮ็ดอันพื้นบอนนึงอืมบอนนึงบอนนึงเลยเออบอนนึงแล้วก็เฮ็ดนำการหั่นนอนนำการหั่นเขาก็เขาผู้บ่าวหั่นเขากเฮ็ดคนเยี่ยวหั่นอืมแมนคนเยี่ยวแมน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 ถืกต้องถืกต้องตีปลาดุกปลาเก็ดปลาหั่นแล้วก็เฮ็ดอันเยี่ยวหั่นเฮ็ดยาวพเนี่ย ก็ปล่อยลำกันฮะปล่อยลำกันเลยอโอ้ท่ายสิกินหอยยัสิกินมาตึกเบ็ดเอาเนาะตึกเบ็ดเอาตึกเบ็ดเสมองเอา,เเอาโอ้ดีแล้วขน,นองขึ้นตอานี้นะ่ะดีใจนำํำสันไอจีได้นํำเอาในคิดใจ,ใจของน้องนี่ไปเสนอนพนักน้ำรัดทำมาช่วยแก้ไขเรื่องเหือนนี่เนาะอ่าสำเร็จอืมทสำเร็จ อ่าล้วก็น้องก็ับไปยื่นไมยเดยพี่มันใกล้พนาน้องบปรอดย่างมาเลยย่างมันไกล้หากินกับบุมี่เราองกินอ่ะไฟไม่ป่าหมดแล้วไฟป่ามดแล้วบุญยืนเนี่ยบุมี่ล้วบุญยืนมีแต่บุญนั่งเนาะตีบุญนั่งเบิดอ้ายเราน้องไปกวาดบึงอู้มีตีบุญนั่งเบิดอืายนี้ก็บุญนั่งตัวนี้นะน้องน้องก็คุ้นเนาะน้องก็คุ้นนั่งคำว่าบุญยืนบุญนั่งนี่บุญยืนมีความหมายว่า บุญที่ว่ามันเาวาๆเป็นตนที่ว่าเาวาตนบุญนะพี่น้องเลยยอดบุญยอดวายแหละยอดบุญที่ว่าเาวาๆเนาะไปจิตเอาไงเนาะไปตัดเอาไงแล้วบุญบุญนั่งเนี่ยมันสั้นมันบ่มีอันกินเนาะม่มีอันกินมันสั้นมันยังกําลังออกพี่น้องเลยจังตอนนล้นคือวนาบุญบุญนั่งบุญยืนนะนะแต่ตอนนี้บ่บุญนั่งก็เป็นบุญนั่งฮ่แหละบ่บุญนั่งก็นั่งจับกองพี่น้องเลยอโอดีใจดีใจเนาะดีแล้ว เราไปนี่มื้อแรกนี่คันเฮาได้เมื่อเราเมื่อนํากัดเราไปนอนเฮือนอายเรามื่อเศ้าเราหอกาไปเนาะไปเบิ้องไปแล้วก็ไปอนู่นเดออืออีนู่นเนี่ะไปเบิ่องไปเบ่งอาแบ่งกันอยู่แบ่งกันไปไปเบิ่งโอ้คันบมักบนนั้นเหอก็พี่น้าเขแหละคันว่าฝนเศ้าเราหอกาไปจัดการเลยไปฟันให้พุ่นไปเฮ็ดนาเด้เฮ็ดหย้่พุ่นอ่า นั่นแหละดีแล้วสนาดเด้อดี่เราดีแล้วแล้วจุนี้เขากากันแล้วเฮือลแล้วคุณนกกะจีย้ายโอ้ยใ้าย่อยู่นี้ไปอยู่หุ้นเป็นอกมีเฮือนเดออแม่แม่ขะสิไปตอนนี้บบมีเฮือนนอไรคนเนะาะารคนเดย์น,นี่ละยุนี่พักท่าไอโอ้ยดีใจบอมนำตื่นตกตื่นอกตื่นใจเลยพี่นงกันวันได้ยินคำสัมภาษณ์วันนี้บรรทัาแต่คันเ้าไปนี่เมทท้อแพ์สิไปนำโบนี่นะ่ะ ล้วต้องไปเนาะเขาไปบอกแล้วเนาะไปบอกแล้วอกต้องไปไปพุ่นเท่าแล้วแม่ทาบุกอยย่พุ่นแล้วเดย์อีบุกอยู่พุ้นก่นอยู่พุ้นแล้วทีจนั่นในบมาแล้วอันตีแพทย์ฮั่นเนาะอืมยาตีแพทย์ยันบบมานะบพราะแต่ว่าคณะมีน้องป่ามีบนเรียงป่าเขาเฮ็ดเราสบายเราก็บรไปใส่ดอกเนาะก็บไปใส่แหละเราเขาเอานำาเรากินเรามีแห้งเราก็บอกไปใส่แหละแล้วนี่ฮั่นเขานอกกันยังมีเนาะเขาก็มีอายนี่ ก <Keep S 1> <on. S 2> ินมันน <Yeah. S 2> no ั่นพาอันเต็มๆมันเข้ามันเอ้อปอหลายแถวว่าแล้วบนั้นคันเข้าจังนั้นมันแล้วก็แบ่งกันเด้อแล้วบอักินมันเตอหันหมดแล้วก็นีไปไว้เตอหันอืไปแบ่งกันปตัหกันพุ่นละเล็กพุ่นละน้อยเด้อหมดแล้วจึงออกไปเอาน้ําอยพุ่นไปเอาอยู่อืๆเอาพุ่นเอาพุ่นลหมดแล้วก็บอกไอ้นําไอ้นําสิขอนําผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยเติมอือช่วยอ่าอันนี้แหละเป็นคนที่ว่าอัดเปเขาไปนํานี่มาส่งปะพน้องหั่นน่ะ อ่าพี่น้องกะเนื้อนี่ล่ะนี่กะหักแพงอ้ายเด้ออ่าฟังความอ้ายอ้ายว่าเด้อกะฟังความเด้ออ่าอ้ายเอาเข้านําใหพน้องกินอ่าสิว่า้เด้อกอย่าบ่ทาเสื้อเขาอ่าเฮาเฮาเป็นคนที่เบิ่งแยงกันแท้ๆอายิไป่งเฮือนหันบดนีน่ะอืงเฮือนหันโอ้ยดีใจนําเอ้ยน้องเอ้ยอายดีใจดีใจนี่เนาะชีวิตโสดแล้วกชีวิตอ่าความอยากได้ของเขาเจ้าก็เป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจดีใจสันดีแล้วอื าจะไปสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนกับพอ่อกับอันแม่ว่าโอ้ยไอ้บุญน,น้ำกับบรัเฮิตเงื่อนอู้เด็ดหลายมือแล้วอยากไปง่ายานี่ไปยืมหุ่นว่ะกี้บอกมือชมือเนี่ยโอย้แม่มิดนะเนอะแม่ของซาติกเนาะก็คือพ่อคิงพ่อแม่มิดมิดกับพอ่อพุทไม่อย่นั้นว่าจีง่ยเนี่ยบดบดอันอยูมเฟืงเฟ,ฟืงนันทันมีนั่นบอกโอ้บังจิซอกหญ้าก่อนอาจจซอกหญ้าไปมุ่งให้เด้อยูอมมุงหญ้าเอาเนาะ เฮ็ดเฮ็ดเหอนมุงยาอ๋อสบายมองเดียวนี้โอ้คัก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 แม่ว่าอยู่นี่อู้ว่าขึ้นไปเอาเข่าไกลแมนมื่อยมันเมื่อยขึ้นฟูบาอไอไปเฮ็ดเหอนแล้วก่อนเฮ็ดเหอนแล้วเมื่อก่อนดีใจสีนะกันพวกน้องให้เขาฟังไอ้นี่ไอจีไอมีแห้งสู้แล้วป่ะไอมีแห้งสู้ไอมีแห้งสู้ดีใจดีใจ เฮ็ดพุละลังเลยเนาะสุคือตีมะคอมังเนาะมังเนาะมคอสุกแล้วบ่มังเนาะอ่าาก็กินครั้งแรกนี่บ่นี่เสุกแล้วเนาะเอ้ยสุกแล้วเือโอ้เบิ่งนั่นท่านผู้ชมสุกแท้โอ้กินได้เลยเนาะกิน้ออเมีย โอแมน่นอายน่าเปื่อยดีอโอสุดยอดเนาะเนี่ยในทำผสมด้เนี่ยโอ้เปื่อยดีเปื่อยดีอืม,อออมโอ้โอ้แซบกระตุมเนาะแซบตุมเนี่ยหอมพี่น้องอืมโอ้เปื่อยดีขนาด โอ้มกกินแสบะอืมอืมอมีม่ลูาสัตว์ห้อมนี่ครั้งแรกที่ได้มากินนําบาคุน้นเนาะเพื่อนก็นจะเป็นรุ่นอ,อายเหาแหละแต่เพื่อนก็นดับทื่ความย้องช่วยเลือเพื่อนเกิเอิ้อนเอาเป็นอายเนาะอืมอายอ่ะ อืมขอบใจเด้ออืมเพื่อดีขนาบพี่น er ้องเลยเดี๋ยวนะบอกอืมแม่อืมอืมความมันพี่น้องเลยไอออกตัวเลยแซ่บน้อืมแซ่บเลยตัวเข้าบอบ่านำกาได้ระดมจากคุณยายจะดี เขาจำนวนนี้ก็ยังมันเข้าคล้องอาจารย์แม่ไพยวันเมฆอรุณเนาะทีมงานคล้องอาจารย์แม่ไัยวันเมฆอรุณเด้อเนี่ยยังเรืออยู่นี่กับทัวร์ยังไล่เนาะคุมอยเดือนหนึ่งโอเคลอเคลยเพราะว่าเดือนแล้วนี่อาจารย์แม่ิ่นบริจาคให้บอบบุญดามรามาส่งเขาเจ้าเป็นวันที่สี่เนาะวันที่สี่เดือนหกวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง ปีนี้ลราจะปีนี่เราไอ้จิมาช่วยเขาอืท่านหน้าแห่ได้ได้ร้ายและได้เให้ขา้าวนาข้าวน้าได้เขาให้เลยเนะาะไอจีบอกให้พูน้องอึดไอจีเบิ่งพูน้องเขาแต่พูน้องฟังความอายไปยุ่นน้ำลายเด้อไปยุน่ยนน้ำลายมูนมีเฮือนเระไปยุ่นเหกันเขาบอกไปเลาะปล่อปลาแล้วมีงูมีซางพูดไปทางทำหนุ่งทรงทำนั่นมีซางไล่รับไล่ยานยานซาง ขอบใจเด้อถือสางปลาที่มีในปลาเนาะฉันจะบุ h e a เขายานโอ้ะเสียบเอิ่มมากจริงบอกเหออ่ะเบ้าหนังเสียวฮะโอ้กินแท้มาเนี่ยเอาเขาเนาะเกลือมันเนาะแต่ละมือเนาะมาเนี่ยอื้มาแต่ละมืมเนี่ยอืมอา่าโอเคเนระาทำสมเนาะดีอกดีใจเนาะ ตัวคสัมภาษณ์ของบอลคูนเป็นกำลังใจอันหย่ยล่วงให้บ่าวผูน้นำเลยพี่น้องเนาะเอาก็อว,ว่าท่าผสมเนาะผ่านการเห่าสัมภาษณ์ของบาวนูน่นเออบ่าวคูนเนาะเนี่ยเพ่อนก็อยู่ทางล่างของบ่าวผู้นำนี่แหละเนาะมันกระชีพมืดๆด้เป็นบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องยลุกขึ้นมากลก็มากินน้ำชาคาเฟ่แล้วก็ล่มกันยังเซ่แหละขวามันซึกของเพื่อนนับแต่มือเกิดบ่มีผู้ยิ่งมามักบ่มีคนที่จะเบิ่งนะพี่น้องแม็นแต่พี่น้องกัน มีแต่พี่แต่น้องก็เลยว่าเป็นไส้โซดอยู่คนเดียวอ,อยู่ในป่าหากินคนเดียวอยู่คนเดียวนอนคนเดียวแท้จริงเราก็อยากมีเนาะเราอยากมีคนที่ดูแลที่แค่นําแหละแต่ว่ามันบ่มีพี่น้องมีแต่พี่แต่น้องแต่ถ้ามูซึกนึกคิดเนาะความมูซึกนึกคิดก็ยักไปยุ่นบาบุนําแล้วจังสันบาบุนํขคอวอนทุกคนเนะาะมาช่วยเลือกบาบุนาอีกครั้งเด้ดอจะเฮ็ดเป็นมู่บานาให้ข้าเจ้าอยู่บนที ข้าเจ้าสิพาบาบุนําไปเบิ่งเนาะเพราะว่าบนบนที่บาวุน่นอยู่กะกะคักยู่เนาะน้องเนาะแต่มันยากเส้นทางเนาะยากเส้นทางอืน้ำในสะดวกเห็ดให้เห็ุหน้าได้แต่ว่ามันเส้นทางไปยากเนาะน้องเนาะแล้วเขาก็จะได้เคลื่อนไปอยู่ที่อ่าหมู่บ้านนากงแป๊ะบ้านบาบุนําเนาะพี่น้องเอการไปกันมาก็ชิง่ายวันนี้นะอ่าสำคัญกับขาเจ้าและพาไปเบิ่งเดี๋ยวบาบุนําจะพยายามดึงขาเจ้าออกไปแล้วก็อ่า เห็นเขาเจ้าไปยูให้ได้พอเขาเจ้าอยากไปยูนับบูน้ำแล้วตอนนี้ก็พยายามไปเปรี้ยวเขามากินก็เด็นนองเด้อไก่ก็ะยาเดินนองเด้อเออไก่ก็ะยาอดเอาตอนตอนบัวทามีเฮือนเนาะเอมันมีเฮือนอดมีไอเห็นเฮือนแล้วแม้แต่จึงไปยุ่งกันคนละลังเลยเนาะคนลลละังเไอไปเห็ดเราบปตรงห่วงเด้อเอาอยู่ลังเพื่อลังมันเลยเด้อไอห่วงนี่ก็บาปเออบาปเนาะอ่า บรต้องห่วงไปอยู่ละพลังเพระเอลังมันบอกพิดกันเนาะบอกพี่ิดกันพี่น้องเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันเมื่อเดยเนาะพี่พี่น้องง่ายย้อนที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องเลยส่วนส่วนพ่อคองบอกคู่นี่ตายแล้วเนาะขอพ่อของน้องแล้วเนาะลืมลืมบอกพี่น้องเลยพ่อนี่ซื้อพ่อซื้อจันเตงมันบอกพ่อนี่ซื้ออันจันเตงตายพ่อซื้อจันเตงตายหลังจากตายแล้วแม่นไปเอาพัวไหมก็คือพ่อคิงเนาะเป็นพ่อของนางติ๊ก เดี๋ยวนี้แสดงว่ามีเบาคูนบาเอกซาลี่เป็นลูกของพ่อจันเตงแต่ว่าแม่เป็นแม่มิดผู้เดียวเนาะเดี๋ยวเอาเมียมาก็คือเออเอาพ่อมาก็คืออ่าพ่อคิงเป็นซาติกมันบอกซาติกแปลว่าซาติกเนี่ยเป็นน้องซาลาเนาะเป็นเป็นมีมีถั่วตระกูลเพิ่นกาถั่วมีมีผู้หญิงสองก็คืออ่าซาลี่แล้วก็ซาติก ผู ai, am, ้ชายมีอยู่ซ้ำมีเอามีช่องเนาะมีบาคูณองเนเบาคูณเบาเอกอ่าบาวัดเป็นเป็นลูกผู้ใดบบฮุนบอกโบฮุนไอโบเห็นบบฮูนเนาะแสดงว่ามาแบบบบฮูนตัวเลยเนาะแล้วก็ถือว่าทั้งซี่แหละมันอยู่ป่าพี่น้องค้อนมาค้อนมาค้อนมาเราไจบกันแล้วก็ยืนรวกันเบาผู้นำอ่าระดมมามามาจุกันแล้วก็บบอสไปไสเนาะพยายามเอาเขานำเอาทุกอย่าง เอาซวยข้าเจ้าจนบคบื um ่อนไปเส่นะถ้าว่าบวบนํบบมาพบนี่ข้าเจ้าก็จะเลื่อนลอยไปพุ่นไปพีซอกกันไปซอกมาเป็นเดือนเป็นปีจังเห็นกันเท่านึงแหละตอนนี้บวบนําก็มาพักมาระดมข้าเจ้ายืมกันเอาข้าวเอาหนาให้ข้าเจ้ากินเ้ข้าเจ้ามีความสุขโซ่ข่าวเนาะัวเข้าเจ้าก็รุดพอดในการบวไปให้ยู่หกินแล้วข้าเจ้าก็ยู่นอนทุกขีคานก็ยาามันแว่ว่ามันบ่มีอันเทือนะ ที่แล้วที่ขาจรนอนท่าบอโดยที่ว่าเขามายำได้กลับมาเห็นขาเจ้าะนะเนาะอาที่ว่าคลิปนี้บาอบนำก็จะข้อบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะแต่เรื่องราวต่อไปยังสิสัมภาษณ์อีกหล่ไล่คนโคมสึกของแต่ละคนอ่าบ่แม่นแต่เพียงผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะบ่บบได้บังคับขาเจ้าพี่น้องเลยเขาต้องสัมผัสมือมนุษย์คนเนาะอ่ะต่อไปก็อนสี่สัมผัสไลายๆคนก็คือพ่อบุญไทยเบะแล้วก็ทุกๆคนเนาะที่ว่าขาเจรโฮภาษาเนาะ ผู้ใดที่บวงออภาษาบําบัดนำกับจุ๊บสัมสะพานเนะาะก็จะเอาล่มกันเองเนาะหลักๆก,ก็คือว่าขอวอ่ออนนำผู้จะบุญช่วยทุกคนแนละช่วยกันเนาะในการสร้างเฮื่อนก็ะจะเป็นหมู่บ้านใหม่เนาะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้บา่าวบัดนำจะขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วก็บพบกันใหม่ในคลิปต่ตอไปพี่น้องเลยสเหรับคลิปนี้บา่าวบัดนำจะขอกล่าวเข้ามาสบายดีเนาะ